เชิญค่ะ
ยินดีด้วยนะ ผู้อำนวยการคนใหม่
ขอบคุณคุณเนตรมากเลยนะคะที่ให้ตำแหน่งนี้กับลิน แต่ลินทราบนะคะ ว่าลินเป็นหมากตัวหนึ่งของคุณเนตรใช่ไหมคะ
ฉันยอมรับว่าฉันต้องการใช้เธอ และฉันก็ต้องการที่จะถ่ายโอนทีม VIP มาอยู่กับฉันโดยตรง
ลินขอถามอะไรได้ไหมคะ คุณเนตรเป็นถึงประธาน จะหาคนเก่งๆที่ไหนก็ได้มาทำงานด้วย ทำไมต้องเป็นรินแล้วก็ทีม VIP ด้วยล่ะคะ
เพราะตำแหน่งประธานของฉันมันไม่มั่นคง ในสายตาพ่อฉัน ยังไงจักรก็มีแต้มต่อ ที่มีความเป็นลูกผู้ชาย แต่ฉันเป็นลูกผู้หญิง ไม่เคยอยู่ในสายตาพ่ออยู่แล้ว ก็เหมือนกับเธอนะริน ไม่ว่าเธอจะตั้งใจทำผลงานอะไร จักรเขาก็มองว่าเป็นผลงานของพรรค เพราะฉะนั้น เราต้องร่วมมือกัน ผู้หญิงอย่างเราเท่านั้นที่จะช่วยกันได้
ลินเข้าใจคุณเนตรนะคะ แต่ลินขอทำงานอย่างอิสระได้ไหมคะ ลินอยากทำให้คนอื่นเห็นว่า ลินยืนได้ด้วยตัวเอง
ถ้าเปลี่ยนใจแล้วเธอโทรมาแล้วกันนะ